ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับเสียงปรบมือกำลังใจค่ะวันนี้ ข้าวทิพย์ ธิดาดินนะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้มาร่วมงานนะคะคีตกวีสี่แผ่นดินนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านค่ะคุณครูสลา
ได้แต่ท่าเลย
นะคะรวมถึงวันนี้นะคะเป็นวันดีครบรอบสิบปีกว่าๆของคืนดีบ้านเฮาเนาะ <laughs> นะคะขอบคุณ พี่น้องนะคะแฟนๆของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า นะคะที่เป็นกำลังใจให้ข้าวทิพย์ ธิดาดิน รวมถึงศิลปินหลายๆคนนะคะจากค่ายแกรมมี่โกลด์นะคะที่ซอยกันขอเพลงมาเนาะนะคะวันนี้เป็นโอกาสดีค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆนะคะขอให้คืนเฮา
อยากฟังเพลงสาเราเนี่ยหน่อย
อยู่คู่กับชาวอุบลไปตลอดนะคะ
เพลงอยู่กับเขาเหงาหรือ
<laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวช่วงนี้มอบผลงานเพลงสาสซึ่งเป็นผลงานเพลงของพี่น้องเขาได้ฟังกันค่ะ
อยู่อยู่กับเขาเหงาหรือ
ซอยกันเด้อ
ฮักเขาแล้วแม่นบ่ แม่นอยู่บ่
ขอบคุณหลายๆค่ะ รู้ตัวหรือเปล่า ว่าไอ้พูดถึงเขาบ่อยบ่อย น้องบ่ได้ขอ จับผิดหรือคิดมากไป เป็นตาหักจังสันจังสี เป็นตามีเรื่องดีมากมายบ่เกรงใจ บ่แค่บ่คือเก่า สองเราเริ่มห่างขณะที่เขาเริ่มเห่อ เขาบ่ให้เจอ อ้ายก็ซึมบ่เพ้อบ่เหงา เป็นเอาหลายอ้ายเป็นเอาหลายเจอหน้าใครก็คอยถามข่าวอ้ายกับเขา ดูมากกว่าคนคุ้นเคย ฮักเขาแล้วแม่นบ่ อ้ายอ้ายฮักเขาแล้วแม่นบ่ บอกกันเนาะอย่าหลอกกันเลย มักเพิ่นแล้วแม่นบ่ อ้ายอ้ายมักเพิ่นแล้วแม่นบ่ อะไรบ้างเนาะที่รอเปิดเผย อย่าโกหกใจ ตัวเอง อย่ามัวเกรงใจน้องเลยถ้าความจริง อายกับเขาฮักกัน ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณค่ะ จ้า ขอบคุณน้องยีนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณธิดาดินคลับทุกๆคนนะคะ ที่อ้ายเฮ็ดไป คิดเห็นหัวใจน้องบ่ แอบคบแอบรอ แอบลืมความฮักผูกพัน หัวอ้ายสิเป็นจังซี่ สิบ่มีน้ำใจ กันต้องเจ็บทุกวันเพราะอ้ายลืมที่เฮาเคยเคย ฮักเขาแล้วแม่นบ่ อ้ายอ้ายฮักเขาแล้วแม่นบ่ บอกกันเนาะอย่าหลอกกันเลย มักเพิ่นแล้วแม่นบ่ อ้ายอ้ายมักเพิ่นแล้วแม่นบ่ อะไรบ้างเนาะที่รอเปิดเผย อย่าโกหกใจตัวเอง อย่ามัวเกรงใจน้องเลยถ้าความจริง อ้ายกับเขาฮักกัน อย่าโกหกใจตัวเอง อย่ามัวเกรงใจน้องเลยถ้าความเป็นจริง อ้ายบ่เคยฮักกัน ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮานะคะทุกท่านเนาะนะคะ